ตอนนี้แม่นกพามาเที่ยวนะคะล่องแพค่ะพี่น้องอยู่อำเภอทองผาภูมิค่ะอ่าตอนนี้กำลังสิลงลงเอารถไปจอดนะคะแล้วก็จะลงแพค่ะ นี่คือข้างทางค่ะก็จะมีโอ้ควายหลายคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะ
ควาย
เอาภาษาอีสานเอิ้นควายเนาะ พุ่นน่ะเต็มเลย เบิ่งค่ะ โอ้ยบรรยากาศ นี่ไงแพ ถึงแล้ว นี่ค่ะพี่น้องตอนนี้แม่นกกำลังสิพาทุกคนลงแพนะคะมื้อนี้เฮาสินอนอยู่แพค่ะอยู่อำเภอทองผาภูมิค่ะพี่น้องแพ แพที่แม่นกจองไว้นะคะเป็นหลังนี้เด้อ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศด้านในให้เบิ่งค่ะ มาแล้วจอดรถเลยอุ้ยสมุนเพียบสมุนเพียบ ว่าไงลูก เดี๋ยวแม่นกสิพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านในแพที่แม่นกจองนะคะ โยกเยกค่ะโยกเยกพี่น้อง โอ้ย ได้ครับ ชื่อแพมานะนะคะรุ่งตะวันค่ะ บรรยากาศด้านในนะคะ อึ๊บ
ว้าว
โอ้ยแพกวางพี่น้อง
ว้าวมีห่วงยางมีเครื่องเสียงครบ
ดูค่ะดูค่ะแพงามพี่น้องเอ้ยเหมือนในภาพที่เพิ่นส่งให้เลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ ลุงตะวันค่ะลุงตะวันนี่ค่ะ อุ้ยแพดีมากเลยอ่ะทุกคน แพใช้ได้เลยแพสวยมาก นี่ อุ้ยสวยสวยอุ้ยนี่ห้องพักค่ะ นี่ห้องนอนค่ะ อากาศดีพี่น้องเบิ่งติล่ะ วิวทิวทัศน์ ใส่ได้ใส่ได้ห้องน้ำค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำค่ะ อืมใช้ได้
ขอโทษครับ
นี่ค่ะ อันนี้อะไรคะห้องนอนเหรอ
ห้องห้องนอน
โอ้นี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งค่ะ นี่บรรยากาศดีมากเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ยผุ่น สะอาดสะอ้าน ใช้ได้ค่ะแพ
ตรงนี้ว่าไงครับ
มานะลุงตะวันเอาวางเลยค่ะวางตรงไหนก็ได้
ไอ้นี่ครัวอยู่นี่ครับ
ครัวอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อครัวอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ห้องน้ำแบบ ไร้ห้องพี่น้องไม่ต้องแย่งกันเข่าค่ะนี่ก็ห้องน้ำมีครัวค่ะก็จะมีหม้อหุงข้าวมีกาน้ำร้อนนี่มีแก้วมีทุกอย่างเลยคือคุณไม่ต้องเตรียมอะไรค่ะคุณมาแต่ตัวแล้วคุณไปแวะตลาดซื้อกับข้าวนะคะพวกหมูพวกไก่พวกอ่าเครื่องปรุงต่างๆนะคะ นี่ด้านข้างค่ะพี่น้อง นี่ ใส่ได้ค่ะ สะอาดสะอาดหนานอน อุ้ยกว้างขวาง อลังการอยู่พี่น้อง ของทุกคนกำลังขึ้นแพค่ะ ก็เริ่มทยอยขนของค่ะ ขนของขึ้นแพกัน แพสวยมากค่ะ สมราคาเพิ่นอยู่ดอก
แล้วเขาจะออกไปกลางฟ้าเลยป่ะ
ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิลากไปกลางๆพุ่นละครับ ได้ไหมได้ไหม แพสวยอยู่นะ ดูค่ะดูค่ะ สมราคาค่ะห้าพันห้า
แล้วแล้วใส่ชูชีพนอนไหมคะ
โอ้ยคงจะไม่ขนาดนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขนของช่วยทุกคนกันนะคะ ได้ได้ไหมคะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ดูค่ะ ปีอัตพลค่ะ
วางก่อน
วางก่อน <laughs> ต้องวางก่อนนะคะ มันจะมาไม่ได้ เอาเอาโอ้ยขาคือสั้นปะเนี่ยสีลงก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง แพที่แม่นกมาพักนะคะ เป็นแพมานะนะคะ แพมานะรุ้งตะวันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่นกสิลงไปเล่นน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวสิมาอัดคลิปให้เบิ่งนะคะ
ใจให้อีกครั้งหนึ่ง
นี่คือรอบสุดท้ายนะคะ รอบตัดสิน อ่าสองในสามค่ะ รอบแรกศาลาเรคคอร์ดชนะ รอบที่สองโซเชียลมิวสิกชนะ รอบสุดท้าย มาเบิ้งผู้ใดชนะ
ที่
ก็คนอ่ารอบแรกสองคนใช่ไหมคะ รอบที่รอบสุดท้ายก็คือคนเดียว พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังหนึ่งสองไป นี่ค่ะ
ศาลาเราอย่าแพ้ เร็วเร็ว
ไปเร็ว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 
พี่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 
อ้อมต่อไม้อ้อมต่อไม้
ระวัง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 เด้อ
เร็ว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 
สูสีพายด้านซ้ายพายด้านซ้ายจารินแอนพายด้านซ้ายพายด้านซ้าย
โซเชียลโซเชียลเร็วเร็วโซเชียล
เร็วขวาซ้าย
ขวาไว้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 
ขวาขวาไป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 
ไปเรื่อยๆเบาเบา
ไปค่ะไปโซเชียลไปค่ะโซเชียลอ้าวอ้าวอ้าวสาราเรคคอร์ดทำอะไรอยู่คะ
เร็วเร็วเร็วพายด้านซ้าย
อ้าวอ้าวอ้าวไปดูโซเชียลกันค่ะ ไปดูโซเชียลกัน
ขวาตักขวามาตักขวาเบาๆตักขวาเบา
พี่แกนพี่แกน
ตักขวามา
พี่แกนพี่แกนเร็ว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 ห้ามเรือคว่ำนะ ห้ามเรือคว่ำนะ
เก็บท่าแล้วเก็บท่าแล้วพี่เกดรอพี่เกดรอพี่พี่ปีพี่รอนิดนึงรอนิดนึงโอ้โห
เร็ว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  เร็วเร็วพี่ปีเร็ว
พี่ปีขึ้นมาแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
เฮ้ยขี้โกงขี้โกง อาจารย์ขี้โกง
พี่เกดมาแล้วครับพี่เกดพี่เกดนำแล้วครับตักขวามาพี่เกดพี่เกดตักขวาครับ
พี่แกแล้วพี่แกแล้วเร็วเร็วเร็ว
พี่เกดโอเค
อ้าวอ้าวสาราเรคคอร์ดทำไมช้าจัง
ระหว่างนั้น
แล้วแล้วพี่แกแล้วเฮ้ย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 
เราไม่กลัวครับเราไม่กลัวเรานิ่งมากเลยครับเรานิ่งมาก
พี่เกสู้สู้พี่เกสู้สู้พี่เกสู้ตายห้ามเรือคว่ำนะ
ไปเบาๆพี่เกดตักเบาๆตักเบาลึกๆยาวๆพี่เกดตักเบาๆยาวๆยาวๆเลยพี่เกดเบาๆยาวๆไปแล้วเบาๆยาวๆ
ทำอะไรอยู่คะทหาร ทหารคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ทหารคะ โซเชียลมิวสิกจะเข้าเส้นชัยแล้วค่ะ เย้ พี่เกดพี่เกดพี่เกด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
เย้ โซเชียลมิวสิกชนะขาดลอย
เข้า เส้นชัยอย่างสวยงาม
สองสองกันมาแม่ตี
ไม่ค่ะรอบแรกสาราเรคคอร์ดชนะค่ะรอบที่สองโซเชียลชนะค่ะรอบนี้โซเชียลก็ชนะอีกค่ะ
เป็นการตัดสินแบบ ยุติธรรมนะครับ
สัมภาษณ์เลยค่ะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
แต่แต่จะเรียกให้กำลังใจท่านก่อนให้กำลังใจหน่อยให้กำลังใจหน่อยสู้สู้
สู้สู้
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 อาจารย์
สู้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 
สู้ สู้ สู้เฮ้ย
ทหารเก่าสู้สู้
โอ้โหนะครับ
ทหารเก่าขึ้นขึ้นไปจะสั้น
ก็ไม่ว่ากัน แล้วท่านอาจจะเสียใจบ้างเข้าใจว่าท่านเสียใจแน่ๆนะครับรู้สึก
เสียใจไหมคะ
เสียใจมากเลยครับดูสีหน้าของท่านสิครับปากขาวมาเลยครับปากขาวมาเลยครับท่านโอ้หน้าเศร้า
ดูสื่อมวลชนมารอมารอถ่ายรูปเต็มเลยค่ะท่าน
โอ้โห นะครับอาจารย์
ผมว่ามันเป็นที่เหลือ ผมว่ามันเป็นที่เหลือแน่นอน ผมยังไม่ยอม
อาจารย์มันต้องไม่แลกกันมาอย่าจังจอกเลยสอง
เออ
นี่ค่ะพี่น้องเป็นการแข่งขันนะคะ
น่า
ขาขาเดียว
พายเรือระหว่างโซเชียลมิวสิกกับซาร่าเรคคอร์ดค่ะซาร่าเรคคอร์ดชนะไปหนึ่งโซเชียลชนะไปสองโซเชียลชนะค่ะพี่น้องฉลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ยอมทิ้งกว่า
เอาไหมค่ะเอาไหม ใครตกน้ำคนนั้นแพ้นะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง ม่วนค่ะ มาพักผ่อนสมองค่ะ หาเงินเมื่อยๆกับมาพักผ่อนเอาบรรยากาศสูดอากาศค่ะ มันก็สิได้ผ่อนคลายเนาะสมองจากเครียดๆอยู่เฮากะ พยายามให้ปล่อยวางค่ะพี่น้อง ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยประมาณนี้นะคะ <laughs> เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่
ครับ หลังจากที่แม่นกเพิ่นเห็นน้อง
เอาลุกเลยลุกเลย
ๆม่วนเพิ่นก็อดใจบ่ได้ครับ อยากไปเล่นนำเขาครับคิดว่าคิดว่าสิบ่โดนครับคงสิปีนท้องแท้
มาค่ะ มาค่ะ
อืม
โอเค โอเค
ซ้อม เล่นมาโดนนะครับ
แพ้ฟาวแพ้ฟาว
อดใจบ่ได้ครับ ไปเล่นนำเขาแล้วครับ อาครับ
ใครจะแพ้
เออฟาวนะ มีผัก
เอาใหม่อ่ะ หนึ่งสองสาม
ครับ มีอะไรกันเกิดขึ้นเปล่า มีการผลักกันขึ้นไหมไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอซูมขอซูม
งานนี้มีฟาว
มาสิ
เออ
ล้มแล้วพี่น้องคู่นี้ครับ ล้มแล้ว
เล่นสนิทกับ
เอาหนึ่งสองสาม
อุ้ย หลังจากคนพายเรือขยักแข่งกันแล้วครับ ก็มาเล่นเกม โยกเยกในน้ำ
โอ้
หนึ่งสองสาม โอ้ยจีรวันหนังเหนียวมากเลยอ่ะ น้ำจีรวันยังไม่ตกน้ำเลย
ใจไม่ตัว
อุ้ยแม่นกบ้านได้ตกน้ำนะพี่น้องแม่นกเล่นแบบไม่โกงเลย ยุติธรรมมาก เล่นแบบสุจริตแห้ง
โอ้ย
แม่นกไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรจริงๆอยากตกน้ำมากเลยแต่ว่ามันไม่ตก หนังเหนียวมาก
โอ้ย เออ
ดูสภาพของแต่ละคนครับ โอ้ เรียบร้อย
พร้อมยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลย
ให้ใจมันตัวเบียดกันนะ
การเจ้าอยู่ตรงนี้ค่ะการการการอาจารย์มานี่เข้าอ่ะ ได้ได้
แกงก็บอก
โอ้ย
มันจะแข่งอยู่ตรงไหน
เชือกเชือกเชือก หายใจกันไปเลยสู้เลยสู้
เอาไม่เรียนนี้เหรอวันนี้
โอ้ย มันยังมายืนทัน ผมเมื่อพักแม่
ไปใจไป ไป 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 ฉันมา
โอ้ย
มา มา พี่เกดทำไมไม่มีใครสู้แม่นกเลยอ่ะ แต่คนแพ้ๆเลยอ่ะ